สวัสดีจ้าทุกคน เช้านี้แม่รัตจะไปเก็บผักในโรงเรือน เดี๋ยวไปเก็บผักด้วยกันนะคะ ผักโตหมดแล้ว ยืดหมดแล้ว เดี๋ยวเก็บไว้ก่อน เดี๋ยวจะได้ลงใหม่ เดี๋ยวไปเก็บใส่ถุงไว้ ถ้าโตไม่รู้จะโตยังไงแล้วเนี่ย เพราะว่า แม่รัตไม่ได้เก็บเพราะปกติมันก็เป็นพุ่มสวยอยู่นะ พอไปปล่อยทิ้งไว้ ก็ยืดยาว ยิ่งสูงยิ่งไม่สวยมันโดนแดด โดนแดดมากจะดำ ผักมันจะได้งามเพราะมันเป็นน้ำปุ๋ย โอ้ย มีหนอนด้วย มีหนอน เยอะมากๆอืม เดี๋ยวเดี๋ยวจะเวลาทำข้าวกล่องโรงพยาบาลก็จะเอาผัก ผักพวกนี้ใส่ในข้าวกล่องประดับในข้าวกล่อง ประหยัดได้เยอะอยู่ คือเราไม่ต้องไปซื้อผัก ทำความสะอาด ได้กะละมังใหญ่ๆเลย อันนี้มันไม่งามเราก็เอาไว้กินเองนะคะ แล้วก็เอาไว้ใส่กล่องข้าว เวลาทำกล่องข้าวส่ง ส่งโรงพยาบาลก็เอาผักพวกนี้ ก็เหลือไว้อยู่ สอง สองกล่อง เดี๋ยวเก็บไว้ก่อน เพราะว่าถ้าเก็บหมดเดี๋ยว ตู้เย็นเต็ม เดี๋ยวจะไม่มีที่เก็บ เนี่ยเหลือสองกล่อง ส่วนพวกนี้ค่อยเคลียร์ เดี๋ยวก็มาทำความสะอาดกล่องเก็บให้เรียบร้อยแล้วก็ จะจัดใหม่นะคะ ถุงเล็กเกินเนาะ เล็กก็เล็ก ไม่มีถุงใหญ่ บางต้นก็จะยังไม่เอารากออก ถ้าเราไม่เอารากออกมันก็จะเก็บไว้ได้นาน อืม ดูสิ งาม งามอยู่นะ แต่ว่าต้นมันจะยาวหน่อย เมนูสลัดต้องมาแล้วแบบนี้ จะช้ำไหมเนี่ย นี่จ้า ผักไม่ได้ก็จัดใส่ถุงไว้เรียบร้อย เดี๋ยวก็จะไปแช่เย็น เก็บไว้ใช้ได้อีกนานเลย ประหยัดได้เยอะเลย คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าค่อยเจอกับแม่รัตใหม่ สวัสดีจ้า